สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องหนี้นะครับ ซึ่งปกติช่องผมก็จะคุยกันแต่เรื่องหนี้อยู่แล้วนะ เพราะผมเองเนี่ยนะครับเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับ เรามีหน้าที่ แก้ไขปัญหาหนี้ให้กับลูกค้านะครับ บริษัทเราชื่อบริษัท Antonio Attorney นะครับ เราเป็นที่ปรึกษาการเงิน โดยเราจะเน้นในการเป็นตัวแทนในการแก้หนี้ให้กับลูกค้า ธุรกิจ SME เป็นหลักนะครับ ก็ใครที่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยก็เรียกใช้บริการทีมงาน Antonio เราได้นะอ่ะวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องหนี้ เรื่องหนี้วันนี้ที่เราจะพูดถึงคืออะไร คือการสร้างหนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าการสร้างหนี้เนี่ยมันเป็นแรงผลักดัน ทำให้เราเนี่ยไปถึงจุดหมายได้ดีขึ้น ได้เร็วขึ้น ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องถามว่าหนี้มันเป็นการสร้างแรงผลักดันให้เราได้จริงหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ย คนที่ฉลาดในการบริหารเงินเนี่ย ถ้าเกิดกู้เงินมาเนี่ย คุณจะสร้าง asset และสร้างเขาเรียกว่าสร้าง wealth ให้กับตัวเอง ได้ดีกว่าคนที่ไม่กู้ แต่ต้องบอกว่า กู้ คือเอาง่ายๆนะ2คน มีอยู่2คน คนหนึ่งกู้ คนหนึ่งไม่กู้ ถ้าคนกู้เนี่ย กู้แล้วบริหารดีเนี่ย จะไปได้เร็วกว่าคนไม่กู้ อันนี้บอกได้เลยว่าเรื่องจริง นะครับ ต้องบอกว่าจะมาอธิบายแนวคิดพื้นฐานก่อนต้องบอกว่าการสร้างหนี้เพื่อสร้างแรงจูงใจเนี่ยนะครับ คือมันต้องอยู่ หลักๆนะครับ คือความมั่นคงทางการเงิน คือบริหารการเงินให้มั่นคงและปลอดภัยนะครับ และ2ก็คือ คุณต้องไม่เครียดเกินไป นะครับ คุณต้องไม่เครียดเกินไป แล้วหนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายในการทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าการที่คนเราเนี่ยจะสร้างหนี้สร้างสินกันเยอะๆเนี่ย ต้องบอกว่าคุณเองนอกจากจะเก่งในการกู้เงินแล้วนะ หลายคนจะเก่งในการกู้เงินนะคือคุณต้องพัฒนานอกจากเก่งในการกู้เงินแล้วนะ คุณต้องพัฒนาทักษะทางการเงิน การจัดการทางการเงิน และมีการวางแผนทางการเงิน เรียกว่าการบริหารการเงิน บริหารหนี้แล้วกัน บริหารหนี้ บริหารความเสี่ยง ให้ดีนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยต้องบอกว่า <coughs> ลูกค้าผมหลายๆคนเนี่ย ไม่ว่าจะมาให้ผม consult ทางโทรศัพท์ หรือว่ามาเจอตัวกันนะครับ หรือว่าให้บริษัทผมเป็นที่ปรึกษาการเงินให้นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าลูกค้าผมเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยคือกู้เงินมากันจนรู้สึกว่าเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว แต่ต้องถามว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะรู้สึกว่าการสร้างหนี้เป็นการสร้างแรงผลักดันหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ ผมรู้แต่ว่า คุณสมบัติของเขาเนี่ยดี คุณสมบัติในการกู้ของเขาเนี่ยดี เขาถึงกู้ธนาคารได้ แล้วกู้ธนาคารได้เยอะแยะจนแบบโอ้โหพี่มีเยอะมีหนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดาหนี้ขนาดนี้ แปลว่าเขาเก่งในการกู้ นะพอเก่งในการกู้ก็แปลว่าอะไรแปลว่าธุรกิจเขาค่อนข้างดีเพราะว่าถ้าเกิดธุรกิจเขาไม่ดีเขากู้ไม่ได้หรอกครับ นะเขากู้ไม่ได้หรอกอันนั้นต้องบอกว่าคนที่เป็นหนี้เนี่ย เก่งนะถ้าไม่เก่งกู้เงินไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องภูมิใจในตัวเองด้วยนะว่าเฮ้ยกูเก่งกันนี่หว่ากูกู้ได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ย พอมีหนี้เยอะเนี่ยก็มาให้ผมเป็นที่ปรึกษาให้นะครับไม่ว่าจะในนามส่วนตัวหรือผ่านบริษัทก็ตามเนี่ย ต้องบอกว่าเกิน 50% ผู้กู้เหล่านี้หรือว่าลูกหนี้เหล่านี้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่มีความรู้เรื่องทางการเงินอะไรเลย สักแต่ว่ากู้กู้กู้ไปอย่างนั้นนะถามว่าเงื่อนไขเป็นยังไงอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ อะไรยังไง 50% ตอบไม่ได้ตอบแบบไม่มีความรู้เลยละกันเอาเป็นว่า ผมยังรู้สึกว่าโอ้โห คุยกันทีมงานเฮ้ยพี่เขากู้มาได้ไงวะ <laughs> เฮ้ยเขาไม่รู้เรื่องเลยทำไมเขากล้ากู้ขนาดนี้วะนี่ขนาดเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่จริงๆก็คือเขาไม่รู้เรื่องเขาถึงกล้ากู้ขนาดนี้ไง นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ทางการเงินเนี่ย มันต้องควบคู่กันไป นะต้องควบคู่กันไปไม่ใช่ว่าเราสักแต่ว่าจะกู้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 เนี่ยมันไม่ได้นะครับมันต้องมีความรู้ทางการเงินเขาเรียกว่าการบริหารความเสี่ยงนะการบริหารหนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า <coughs> ลูกค้าผมหลายๆคนเนี่ยนะครับเกิน 50% เนี่ยไม่มีความรู้ทางการเงินเลยแต่ว่าตัวเองกู้เงินกัน สะบั้นหันแหลกเลยใช้คำนี้นะครับ <coughs> อย่างที่บอกว่าประสบการณ์จริงๆที่เห็นได้ชัดก็คือหลายคนเนี่ยอยากรวยเร็วด้วยการกู้นะสร้าง asset นะครับโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนเนี่ย นะผมบอกว่า <coughs> เขาเรียกว่า ไม่ใช่บทความนะคลิปนี้ของผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเหมาะกับมนุษย์เงินเดือน นะเพราะว่าถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยเขาจะไม่จำเป็นต้องสร้างแรงบันดาลใจในการกู้หรอกเพราะเขาจะกู้มาเพื่อทำธุรกิจเพื่อขยายธุรกิจ แต่ว่าถ้าคนที่อยากจะกู้แล้วสร้างแรงผลักดันให้กับตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่หรือคลิปนี้จริงๆอาจจะเหมาะกับมนุษย์เงินเดือนมากกว่าคือมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจะได้เปรียบคนอื่นๆนะเพราะว่าจะกู้อะไรผ่านค่อนข้างง่าย คือจะสร้าง asset ด้วยการกู้อสังหาริมทรัพย์ นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดเนี่ยมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจะได้เปรียบ ถ้าทำตัวเองดีๆคุณจะโตเร็วดีกว่าคุณกินเงินเดือนแล้วคุณก็ อยู่ไปวันๆนะถ้าเกิดคุณมีการบริหารเงินที่ดีนะคุณสร้าง asset ด้วยการกู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโด นะค่อยๆทำค่อยๆขยับ step นะอย่ากู้คอนโดบ้าบอคอแตกแบบพร้อมๆกันหลายๆห้องไม่มีประโยชน์นะ คุณสร้าง asset ด้วยการบริหารหนี้ของคุณเช่นคุณเงินเดือนเท่าไหร่ไม่รู้อะแล้วคุณซื้อบ้านสักหนึ่งหลังหรือทาวน์เฮาส์สักหนึ่งหลังเลือกทำเลดีๆนะครับเลือกอย่างดีอะคัดสรรมาอย่างดีราคาดีทำเลดีเอาไปว่าทุกอย่างลงตัวซื้อไว้เลยนะกู้ผ่าน นะจะกู้แบบได้เต็มร้อยหรือไม่เต็มร้อยไม่เป็นไรไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือ เอาเงินแบงก์อะมาซื้อ asset นะครับเอาเงินแบงก์มาซื้อ asset เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรากู้เงินสร้าง asset เนี่ยมันเป็นสินเชื่อ housing loan นะดอกเบี้ยมันค่อนข้างถูกนะคุณสร้าง asset ดอกเบี้ย3ปีแรก 3% อย่างเงี้ยนะโดยเฉลี่ยทั้งอายุสัญญาอยู่ประมาณ 6-7% อัตราเฉลี่ยในการขึ้น ราคาของอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยมีทำตัวเลขออกมาแล้วนะทั่วประเทศนะอยู่ที่ประมาณ 7% โดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ย แต่ถ้าเกิดคุณเลือกอสังหา ทำเลดี อัตราการเติบโตของราคามันอาจจะมากกว่า 7% เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า มันจะชนะอัตราดอกเบี้ยที่คุณไปกู้เงินมานะอันนี้คือข้อแรกที่คุณชนะแล้ว นะครับแต่ผมเน้นว่าอย่าไปกู้เงินเกินกู้เงินเหลืออันนั้นคุณบ้าละคุณไม่ได้ตั้งใจสร้าง asset แล้วคุณประสาทแดก <laughs> นะไปฟังโค้ชบ้าบอคอแตกประสาทแดกเยอะ <laughs> นะอย่าไปฟังเยอะโค้ชประสาทแดกทั้งหลายอ่ะนะเอาเป็นว่าพอสมพอควรผมไม่เคย anti นะบอกว่ากู้เงินเพื่อทำอสังกู้เงินเพื่อสร้าง asset ด้วยการสร้างคือกู้เงินเพื่อซื้ออสังหาเนี่ยไม่เคย anti แต่จะ anti คือบ้าบอคอแตกมันไม่ใช่สร้าง asset ละ มันสร้างความชิบหายกับตัวเองคือไปกู้เพื่อสร้างความชิบหายกับตัวเองอะไปทำทำไมไม่ต้องทำนะกู้ซื้อทาวน์เฮาส์สักหนึ่งหลัง ลองนึกภาพดูนะ กู้ซื้อสร้างทาวน์เฮาส์สักหนึ่งหลัง ไม่ใช่สร้างนี่ซื้อโทษที อ่ะแล้วเราก็ไม่อยู่อ่ะ <laughs> เพราะว่า <coughs> มีบ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว ปล่อยเช่าขี้หมูขี้หมาไปให้มันได้ราคาให้มันไม่เสียราคามากและเลือกคัดสรรคนเช่าให้ดีๆ นะครับอย่างผมเองเนี่ย <coughs> คนเช่าผมเนี่ย ผมมีบ้านอยู่หลังนึงที่เชียงรายผมก็ให้เขาเช่าได้เขาเรียกว่าผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณปีละ 7% ถือว่าสวยงามมากนะ แต่หลังนี้ผมซื้อเงินสด <laughs> ผมไม่ได้กู้คือผมไม่ได้สร้าง asset ด้วยการกู้ผมซื้อเงินสด นะ <coughs> เราก็ได้ return คืนประมาณปีละ 7% ถือว่าคุ้มค่า และมูลค่าบ้านมันก็ขึ้นไปด้วยผมคัดสรรอย่างนี้ครับ มีนายหน้าพามานะมาดูผมถามก่อนนายหน้าว่าคนมาเช่าผมเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงคนเช่า นายหน้าบอกว่า เป็นคุณแม่ มีลูกหนึ่งคนกำลังเรียนมหาวิทยาลัยมาเรียนมหาวิทยาลัยที่เชียงรายบ้านอยู่เชียงราย แล้วก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนลูกนะก็ถามว่าเขาขับรถอะไร เขาขับรถเบนซ์ รุ่นนี้รุ่นเฮ้ยรุ่นใหม่นี่หว่าเฮ้ยใช้ได้แล้วเขาดูดีไหมเราก็ขอโทรศัพท์คุยกับเขา คือคุยด้วยแล้วรู้สึกว่าตกผลึกว่าให้คนนี้โอเคไม่ทำให้บ้านคุณเละแน่นอน นะครับไม่ทำให้บ้านคุณเละแน่นอน เราก็ให้เขาเช่าถ้าเกิดคนเช่าดีๆเนี่ยก็จ่ายตรงเป๊ะๆๆๆตลอดก็สร้างผลตอบแทนให้ผมได้ปีละ 7% เมื่อเทียบกับราคาที่ผมซื้อไป นะเหมือนกันถ้าคุณเนี่ยปล่อยเช่าแล้วคุณได้สร้างผลตอบแทนอย่างที่ผมได้เนี่ย 7% คุณชนะอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แล้วนะเพราะดอกเบี้ยเงินกู้โดยเฉลี่ย3ปีแรกมัน 3% แต่โดยเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยตลอดอายุสัญญาก็ประมาณ 6-7% คุณอาจจะไม่ชนะถ้าได้ผลตอบแทนค่าเช่าแต่คุณสามารถเจ้ากับมันแล้วพูดง่ายๆคือเท่าทุนแหละ แต่คุณจะไปได้กำไรจากผลต่างของราคาคือมาเขาเรียกว่าอะไร margin นะครับตัว เขาเรียกว่าส่วนต่างเวลาที่คุณจะขายนะ นั่นแหละ capital gain นะนึกชื่อไม่ออก capital gain คุณจะได้ราคาส่วนต่างตรงนั้น นะแปลว่าอะไรแปลว่าคุณได้เต็มๆต้นทุนทางการเงินที่คุณกู้เงินมามันก็โดยได้ support จากค่าเช่าไปเรียบร้อยแล้วหักลบกลบหนี้ไปแล้วคุณได้กำไรเต็มๆนะครับ <coughs> ทีนี้ต้องบอกว่ามันก็ต้องมีการคัดสรรให้คนเช่าไปสัก3ปี5ปีไม่ต้องรีบ นะในระหว่าง3ปี5ปีที่คุณผ่อนทาวน์เฮาส์หลังนี้ไปคุณประวัติดีผ่อนดีคุณอาจจะไปกู้คอนโดอีกสัก1ห้องก็ได้ นะไปค่อยๆหา <coughs> คอนโดที่ทำเลดีๆ ไม่สำคัญเท่า <coughs> ห้องดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่า คอนโดนี้ทำเลโคตรดีเลย แต่คุณไปได้ห้องที่ห่วยที่สุดของคอนโดเนี่ย <laughs> อย่าเอานะ ไม่มีประโยชน์ นะครับเอาโอเคแปลว่าคุณก็หาคอนโดที่ เป็นทำเขาเรียกว่าเป็นห้องที่ดีไม่ต้องดีมากก็ได้ถ้าดีมากมันคงไม่หลุดถึงมือคุณ เป็นห้องที่ดีแล้วล่ะวิวดีรับลมไม่โดนแดด <coughs> แล้วก็เป็นทำเลเป็นคอนโดที่ทำเลดีด้วย กู้ได้ไหมถ้ากู้ได้อาจจะว่าเอ้ยคุณกู้ได้นะแต่ว่าคุณต้องเติมเงินประมาณนี้อ้าวไม่เป็นไรเติมก็เติมไป คือสร้าง asset ด้วยการกู้ นะแต่ไม่ได้กู้เพื่อทำลายชีวิตตัวเอง แบบคนบ้าๆบอๆทั้งหลายที่ทำกันอยู่ อ่ะมีทาวน์เฮาส์1หลังมีคอนโดอีก1ห้อง คอนโดทำเลดีห้องที่อยู่ในวิวดีรับลมไม่โดนแดด ปล่อยเช่าได้ราคาตลาด ปล่อยไป ปล่อยเช่าไป ทีนี้เราก็เริ่มดูแล้วว่า ไอ้ทาวน์เฮาส์ที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็ได้เวลาที่ควรจะต้องขยับขยายละ ลองดูราคาตลาดสิราคาตลาดที่เขาซื้อขายกันเนี่ยมันขึ้นไปหรือยัง เอ๊ะมันขึ้นแล้วนะมันขึ้นไปประมาณเกือบ 15% แล้วนะ <coughs> ของราคาที่เราซื้อมาอ่ะลองตั้งขายดูสิที่ 15% กำไร สุดท้ายหักลบกบหนี้ขายได้กำไรมาแค่ 10% นะครับสมมติคุณซื้อมา2ล้าน คุณได้กำไร 200,000 ได้กำไร 10% หลายคนบอกว่าโอ้โห ทาวน์เฮาส์2ล้าน ได้กำไร 200,000 เอากำไรแค่ 10% เองเหรอวะมึงทำไมกระจอกจัง คุณต้องอย่าลืมนะครับว่าคุณซื้อมานะครับไอ้คุณกู้มานะครับ คุณไม่ได้เอาเงินลง2ล้านนะ สมมติคุณอาจจะซื้อมาแค่ 1.8 ล้านคุณซื้อมา2ล้านนะเพราะคุณขาย2.2 ล้านคุณซื้อมา2ล้าน นะแบงก์อาจจะให้คุณกู้แค่ 90% นะครับถูกไหมคุณเติมเงินแค่ 200,000 เองนะ คุณเติมเงินสดไปอ่ะแค่ 200,000 นะแต่คุณได้เงินกำไรมา 200,000 ใช่ไหมครับแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าในระหว่างทางเนี่ยที่คุณผ่อนไปเงินต้นมันก็ลดและเงินต้นที่คุณผ่อนมันผ่อนมาจากค่าเช่า เพราะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะคิด IRR หรือคิด yield เนี่ยคุณต้องดูที่เงินที่คุณไหลเงินที่คุณวางไปจริงๆไม่ใช่ดูที่ราคาบ้าน นะครับ แปลว่าอะไรแปลว่ายิ่งกู้มากที่สุด ได้ยิ่งดีแต่อย่าไปให้มันกู้ล้น นะเพราะว่าอะไรคือคุณเติมเงินเข้าไปน้อยมาก แต่เวลาได้คืนคุณได้คืนเป็น 100% นะไม่ใช่ว่าได้กำไรเท่าไหร่เอาไปหารด้วยราคาบ้านไม่ใช่นะจริงๆแล้วคุณต้องดูที่ถ้าเกิด IRR เนี่ยคุณต้องดูที่เงินที่คุณลงไป นะเทียบกับเงินที่ลงไปตู้มนึง นะเวลาคุณคำนวณ IRR เนี่ย <coughs> เงินที่ลงไป เป็นลบ ใช่ไหมครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเงินค่าผ่อนเท่าไหร่และรายได้ทุกเดือนที่คุณได้เป็นค่าเช่าปุ๊บใส่เป็นตารางเข้าไป แล้วสุดท้ายคุณได้เงินก้อนใหญ่หักหนี้จากธนาคารแล้วเหลือเนี่ยนะคุณลองคิด IRR ดู มันจะได้เท่าไหร่ ถ้าได้ 20% up นี่ถือว่าเก่งแล้ว นะครับ 20% ต่อปีถือว่าเก่งนะ <coughs> ลองไปคิดดูนะเราไม่ใช่ว่าเราได้กำไรจากราคาบ้านเราได้กำไรจากเงินที่เราลงไปแค่นิดเดียว นะเหมือนกันพอคุณขายทาวน์เฮาส์ได้คุณอาจจะขยับขยายเป็นทาวน์โฮมหลังใหญ่ขึ้น เป็นคอนโดที่ทำเลดีขึ้นคือพูดง่ายคือค่อยๆสร้าง asset จากหนี้นี่แหละ แต่ไม่ใช่สร้างแบบบ้าระห่ำบ้าบอคอแตกหลายคนที่มาหาผมเนี่ยมีน้องคนหนึ่งล่าสุด ทำกู้ไปพร้อมกัน3ห้อง มาให้ผมทำซึ่งผมก็เตือนแล้วว่าอย่าทำนะครับ ไม่เป็นไรพี่ผมมั่นใจว่าผมเอาอยู่อ่ะน้องลองคิดดูว่าถ้าเกิดน้องไม่มีคนเช่าเลยน้องเอาอยู่ไหมเอาอยู่ครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่แนะนำแบงค์ให้ <laughs> ตอนนี้ไม่แน่ใจเป็นยังไงบ้างแล้วนะเพราะผ่านไปประมาณสัก3เดือนละ 2-3 เดือนละ ก็ขอให้เขาโชคดี หลายคนกู้เกินกู้เหลือ เอาเงินไปทำอะไรแล้วคนไปฟังโค้ชการเงินทั้งหลายไม่ทุกคนนะฮะโค้ชการเงินไม่ทุกคนบางคน ไม่เท่านั้นนะที่ไม่โอเคแต่หลายคนเป็นคนดีนะ โค้ชการเงินทั้งหลายที่ไม่ดีบอกว่าเฮ้ย <coughs> ซื้อคอนโด2ล้านกู้ได้2.4 ล้าน คุณเอาเงิน 400,000 ไปลงทุนดิวะ โอ้โหแม่งกำไร2เด้งนะแล้วก็ปล่อยเช่าเอาคนค่าเช่ามาจ่ายค่าคอนโด แล้วคุณก็เอาเงินไปลงทุนได้กำไรปีละ 20% โอ้โหโคตรเก่งเลยแม่งเก่งชิบหายเลย <laughs> นะลองดูข่าวดูไหมดร.นิเวศหรือว่าเซียนหุ้นทั้งหลายหนักเจ็บหนักปีนี้บางคนบอกว่าพอร์ตติดลบ 50% น่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนที่บอกว่าเก่งๆอย่าไปเชื่อมันเชื่อผมเถอะเชื่อผมเถอะผมขอร้อง <laughs> ไม่มีอย่างนั้นหรอกครับ เทรดหุ้นโดยเฉลี่ยสัก5ปี10ปีเนี่ยคุณได้เฉลี่ยประมาณสักปีละ 7% เนี่ยตลอด10ปีคุณก็เก่งแล้ว นะครับเอ้าอย่าไปกู้นะกู้เงินเกินจากราคาคอนโดแล้วเอาเงินไปลงทุนในคริปโตหรือไปปั่นหุ้นไป Forex อะไรเงี้ย ผมบอกได้เลยผมมีลูกค้าประเภทอย่างเงี้ย เยอะแยะมาก แก้ไงก็แก้ไม่ได้ แก้ไงก็แก้ไม่ได้บอกเลยนะครับใครที่มีปัญหาแบบนี้เราจะคิดว่า จะเสียสตางค์ให้ผม consult <coughs> ผมแก้อะไรคุณไม่ได้นะคุณโอนสตางค์มาผมโอนเงินคืนไม่แก้อะไรไม่อยากคุยด้วย <laughs> เพราะว่าแบบมันแก้อะไรไม่ได้นะครับ นะทีนี้เราเริ่มมองเห็นภาพแล้วนะครับว่าการสร้างหนี้มันจะสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงผลักดันให้เราอย่างไงบ้าง <coughs> ทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียกันบ้าง ไปดูที่ข้อดีก่อนแล้วกัน ข้อดีของการกู้เงิน มาสร้าง asset ทำให้คุณบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้น ข้อดีคือการกู้เงินถ้าคุณสามารถควบคุมมันได้ดีนะ มันจะเป็นการสร้าง asset ที่ก้าวกระโดดอย่างที่ผมบอกที่ผมยกตัวอย่างคุณฟังเมื่อสักครู่เนี่ย มันจะก้าวกระโดดจริงๆนะถ้าเกิดคุณมัวแต่เก็บตังค์ คุณจะซื้อทาวน์เฮาส์ได้ไหม ซื้อไม่ได้คุณก็ได้แต่ออมเงินไปซื้อกองทุนรวมไปซื้อประกันอะไรมันไม่ก้าวกระโดด แต่นะต้องบอกว่าแต่คุณต้องสามารถบริหารการเงินบริหารหนี้ให้ดีนะครับ แล้วมันจะสร้าง asset ให้คุณแบบก้าวกระโดดนี่คือข้อดี นะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยต้องบอกว่าถ้าคุณกู้เงินมามากพอไม่ใช่มากพอมากเกิน แล้วคุณควบคุมมันไม่ได้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะสร้างหายนะให้กับตัวคุณเองได้อย่างชัดเจนที่สุด ผมใช้คำนี้เลยได้อย่างชัดเจนที่สุด คือพูดง่ายมึงโดนแน่ <laughs> มึงบ้าหรือเปล่ามึงกู้มาเพื่อทำลายชีวิตตัวมึงเอง จากเดิมเนี่ยมึงมีหน้าที่การงานดีประวัติดี นะโปรไฟล์ดีเครดิตบูโรดีมึงมากู้เงินเพื่อสร้างความเสียหายชิบหายกับตัวเองมึงโง่หรือเปล่าใช้คำกูกูมึงมึงนี่เลย <laughs> นะครับอย่าไปบ้าบอตามโค้ดบ้าบอคอแตกทั้งหลาย นะหลายคนดีนะหลายคนไม่ดีบอกเลย นะ ทีนี้นะอันนี้ข้อดีข้อเสียว่าไปแล้ว ทีนี้มาดูกันนะครับว่า <coughs> ในหลักจิตวิทยาของนักจิตวิทยาเลยนะมุมมองของเขาเนี่ย เป็นยังไงนะ <coughs> ในแง่ของหลักจิตวิทยานะครับผมจะอยากนะให้ฟัง ในมุมมองของนักจิตวิทยาเนี่ยมีหลายมิติที่ต้องพิจารณานะครับ <coughs> ข้อ1เนี่ยเขาบอกว่า แรงจูงใจและความกดดัน หนี้เนี่ยนะครับหนี้หอหีบนอนอุสระอีไม่โทหนี้ สามารถทำหน้าที่เป็นแรงกดดัน มันทำหน้าที่เป็นแรงกดดันให้คุณได้จริงๆนะ แล้วมันจะสร้างแรงจูงใจให้คุณทำงานหนักเพื่อใช้หนี้ มันเป็นทฤษฎีแรงจูงใจและความกดดัน มันเป็นทฤษฎีนี้ด้วยเหรอ Motivative and Pressure Theory ทฤษฎีแรงจูงใจและความกดดัน อธิบายว่าความกดดันนี้อาจทำให้บางคนทำงานได้ดีขึ้น และมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย นี่คือนักจิตวิทยาเขาบอกเลยนะครับ มันมีนะครับทฤษฎีนี้ นี่มันสร้างแรงกดดันให้คุณ และมันทำให้บางคนทำงานได้ดีขึ้น และมีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย <laughs> มีอย่างนี้จริงๆด้วย สรุปว่านี่สร้างแรงกดดันและทำให้คุณทำงานได้ดีขึ้นและบรรลุเป้าหมายได้ดีขึ้น จริงๆ 2 มาดูเรื่องความเครียดทางการเงินและผลกระทบต่อสุขภาพจิตของคุณ การมีหนี้อาจส่งผลให้เกิดความเครียดทางการเงิน ซึ่งสามารถส่งผลต่อสุขภาพจิตของคุณได้ ความเครียดนี้อาจจะนะครับ ลดประสิทธิภาพในการทำงาน และความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้ ถ้าคุณมีหนี้เยอะเกินไป คือพูดง่ายเมื่อกี้ <coughs> มันเป็นประโยชน์ คือมันกระตุ้นคุณอะ <laughs> มันเหมือนกับ เครื่องดื่มชูกำลังแหละมั้งครับ ริโพวิตันดี M150 กระทิงแดง คุณกินห้ามกินเกินวันละ2ขวด มันพูดอะไรไม่รู้ เอาเป็นว่าคุณกินแค่ขวดเดียวอะ จากคุณหลับๆคุณตื่นอะ ปึ้งเลยอะ โอ้โห ขับรถ10ล้อสบายเลย <laughs> ผมเองก็ชอบกินนะเวลาขับรถต่างจังหวัด หรือเวลาทำงาน ตื่นเลยครับ ปุ้ง กินเข้าไปอันนึงตื่นเลย เฟรชเลย เหมือนกัน นี่คือกระตุ้นคุณ แต่ถ้าเกิดคุณกินเกินวันละ 2-3 ขวด มันจะไปทำลายหัวใจคุณ คุณบีบหัวใจ หัวใจวายตาย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเครียดทางการเงินและมีผลกระทบต่อสุขภาพจิต ถ้าคุณมีความเครียดมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะลดประสิทธิภาพในการทำงานและความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้ เพราะฉะนั้นมีได้ครับ แต่อย่ามีหนี้เยอะเกินไป นะครับ ต่อมานะครับ การมีหนี้มากเกินไปอาจทำให้ความมั่นคงทางการเงิน และความ พอใจในชีวิตลดน้อยลง คือ มันไม่อุ่นใจนึกภาพไหม เคยเป็นไหม หลายคนผมเคยเป็นในช่วงที่ผมมีหนี้เยอะผมนอนแล้วผมไม่อุ่นใจ มันหนาวใจอ่ะ <laughs> ใครไม่เคยเป็นไม่รู้หรอก มันหนาวอ่ะ มันหนาวเข้าไปในหัวใจเลยนะ มันหนาวเข้าไปในหัวใจจริงๆ มันไม่อุ่นอบอุ่นหัวใจอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหนี้มากเกินไปเนี่ยทำให้ความมั่นคงทางการเงินแล้วมันไม่ดูแล้วมันไม่มั่นคงแล้วคุณมีความรู้สึกคุณหนาวอ่ะ หนาวหนาวอ่ะ <laughs> พูดไม่ถูกใครไม่เคยเป็นไม่รู้หรอก นะ ต่อมานะครับ การวางแผนและการจัดการ หนี้อาจเป็นแรงผลักดันให้บุคคลพัฒนาทักษะการวางแผนและการจัดการที่ดีขึ้น สรุปก็คือการเป็นหนี้คุณจะทำให้คนคนนั้นมีการวางแผน และพัฒนาทักษะในการวางแผนและการจัดการให้ดีขึ้น นะสรุปก็คือทำให้มีทักษะในการวางแผนให้ดีขึ้นนั่นแหละ นะ <coughs> สรุปนะฮะเขาบอกว่า ข้อดีนี่สรุปในแง่ของนักจิตวิทยานะยังไม่จบคลิปนี้นะยังมี <laughs> สรุปนะครับข้อดีก็คือหนี้เนี่ยสร้างแรงกระตุ้นให้พัฒนาตัวเองได้ทำให้มีความมุ่งมั่นและอดทน ข้อเสียคือถ้าคุณมีหนี้มากเกินไปอาจสร้างความเครียดให้กับคุณได้อาจทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงความคิดสร้างสรรค์ลดลงชีวิตรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัย หนาวหัวใจหนาวหัวใจ นะครับ ต้องบอกว่าผมอยากจะบอกคุณว่าอย่างนี้การสร้างแรงผลักดันให้กับชีวิตเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการสร้างฐานะสร้าง asset โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องสร้างหนี้เลยก็ได้นะ เมื่อกี้ คุยเรื่องหนี้จบแล้วนะ จบแล้วนะเรื่องหนี้ นี่คือคุณรู้แล้วนะว่าหนี้สร้างสรรค์ชีวิตคุณยังไงและทำลายชีวิตคุณยังไง ทีเนี้ยถ้าใครหลายคนที่ฟังอยู่ว่ากูไม่สนใจอะว่าหนี้มันสร้างสรรค์ยังไงมันกระตุ้นยังไงไม่เอา <coughs> เอาเป็นว่า สมมุติว่าถ้าผมอยากบรรลุเป้าหมายในชีวิตของผมโดยที่ไม่ต้องสร้างหนี้เลยอะ ผมจะต้องทำยังไง ดีไหม ไม่ต้องสร้างหนี้ได้ไหมอะแต่ว่าอยากบรรลุเป้าหมายต้องทำยังไงบ้าง ข้อแรกคือ1นะครับคุณต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง ต้องชัดเจนและเฉพาะเจาะจง กำหนดเป้าหมายทางการเงินไปเลยว่าเช่นเก็บเงินคุณจะเก็บเงินสิ้นปีนี้ไม่ทันละ ปี67คุณต้องได้เงินเท่าไหร่เอาทีละ3เดือนดีกว่า3เดือนแรกของปี67ผมจะต้องเก็บเงินฝากออมทรัพย์ให้ได้ 30,000 บาท ต้องชัดเจนและเจาะจง นะจะเก็บเงินเพื่ออะไรเก็บเงินเพื่อเกษียณ คนบอกโอ้อีกนาน คิดไว้ก่อนก็ดีนะ เอาเป็นว่าข้อแรกคือเป้าหมายคุณต้องชัดเจนและเฉพาะเจาะจง และเป้าหมายของคุณควรทำได้จริง และสามารถวัดผลได้ นะครับ นี่คือคนสำหรับคนที่ไม่อยากสร้างหนี้ไม่อยากสร้างหนี้ไม่จำเป็นต้องสร้างหนี้ก็มีแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้คือ1กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง และไม่เวอร์ไปทำได้จริงและสามารถวัดผลได้ <coughs> ข้อ2สร้างแผนการเงินที่ชัดเจนและมีการติดตามการคืบหน้าของผลและเป้าหมาย คือพูดง่าย ก็ต้องมีแผนการชัดเจนเฮ้ยสมมุติว่าอีก3เดือนเราจะต้องเก็บให้ได้เดือนละหมื่นตามเป้าหมายเมื่อกี้นี้ เราต้องวางแผนที่เราจะเก็บเงินยังไงเอ้ยเราจะเก็บเดือนละหมื่นเก็บไม่ได้ว่ะเก็บได้นะถ้าคุณ ลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นลดค่าใช้จ่ายตรงนี้มันเก็บได้เว้ย นะคุณต้องมีวางแผนการเงินที่ชัดเจน ครับคราวนี้มาข้อที่3นะฮะข้อที่3เขาบอกว่าคุณต้องศึกษาหาข้อมูลด้านการเงินการลงทุนและก็การบริหารเงินคุณต้องรู้เข้าใจเอาเป็นว่าคุณต้องเข้าใจและศึกษาหาข้อมูลนะครับเพื่อที่จะเข้าใจวิธีการบริหารจัดการเงินให้ถ่องแท้นะแล้วคุณจะรู้ว่าคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องสร้างหนี้ก็ได้ นะเอาเป็นว่า เรียนรู้แล้วกันแต่ผมจะไม่ตัดสินใจว่าคุณควรจะต้องมีหนี้หรือไม่มีหนี้นะแต่ว่าข้อที่3คุณต้องเรียนรู้ ข้อมูลด้านการเงินหาข้อมูลเยอะๆนะครับข้อ4คือคุณต้องตั้งเป้าและให้รางวัลกับตัวเอง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณตั้งเป้าแล้วเฉพาะเจาะจง แล้วคุณได้ตัวเลขเรียบร้อยคุณควรจะให้รางวัลกับตัวเองนะครับเช่น <coughs> สมัยก่อนผม <laughs> ยังไงดี ผมจะให้รางวัลกับตัวเองด้วยการไปเที่ยวทางการไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลายคนอาจจะไม่ใช่เอาเป็นว่าหลายคนบอกเอ้ยถ้าได้แล้วถ้าได้ตรงนี้อาจจะให้รางวัลกับตัวเองโดยการไปกินอาหารอร่อยๆไปกินบุฟเฟ่ต์โรงแรมอะไรก็ว่าไปแต่สำหรับผมอะให้รางวัลกับตัวเองด้วยการไปเที่ยวกลางคืน <laughs> นะคือคุณต้องตั้งเป้าแต่ข้อ1นะคุณต้องตั้งเป้าว่า จะต้องมีเป้าหมายยังไงชัดเจนตัวเลขเฉพาะเจาะจงทำได้เสร็จให้รางวัลกับตัวเองบ้างให้มันมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยในหัวใจนะมีความสุขนะฮะ ข้อ5คือคุณต้องสร้างสมดุลให้กับชีวิตตัวเองด้วยนะครับคือสร้างสมดุลคือให้มัน balance นะฮะอย่าให้มันเป็นแบบสุดโต่งจนเกินไปนะอย่างผมเองเนี่ยมีบางช่วงเนี่ยทำงานหนัก หนักมากจนเรียกว่าสุดโต่งจนเกินไปแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ เดี้ยงแล้วก็ปรากฏว่าพอเดี้ยงเสร็จก็พักผ่อนอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลยก็แปลว่าคุณเสียเวลาในการพักผ่อนไปเป็นอาทิตย์อะกว่าจะกลับมาทำงานใหม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มัน balance กับชีวิตน่าจะดีกว่านะครับ นะสุดท้ายข้อที่6นะบอกว่า อันนี้เป็นส่วนตัวผมนะคุณต้องฝึกมีสมาธิฝึกจิต นะอย่าให้จิตออกนอกมากนะ ให้จิตอยู่กับตัวนะฮะอยู่กับกายอยู่กับจิตรู้ตัวทุกขณะจิตอันนี้อาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากที่จะรู้ตัวทุกขณะจิตขนาดนั้นหรือพูดง่ายคือฝึกสมาธิฝึกจิตนะจะทำให้คุณมีสติ นะแล้วก็คุณจะรักษาเขาเรียกว่ารักษาความมุ่งมั่น ในเป้าหมายของคุณได้ต้องคุยกับตัวเองเยอะๆเราจะต้องไปถึงจุดนี้ให้ได้ แต่ว่าต้อง balance กันด้วยนะต้อง balance อย่าเยอะเกินไป ว่าคุณต้องมีสติมีสมาธิฝึกฝนจิตใจ และสร้างความมุ่งมั่น รักษาความมุ่งมั่นที่คุณต้องการไว้ให้ได้นะครับนี่คือทั้งหมด6ข้อนะที่จะ <coughs> มีแรงผลักดันให้กับตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องสร้างหนี้สร้างสินนะครับนะเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่า แรงจูงใจในการ ที่จะทำอะไรชีวิตให้มันดีขึ้นสร้างฐานะสร้าง ทรัพย์สินสร้าง asset ก็อันเดียวกันนะสร้าง wealth ความมั่งคั่งให้กับตัวเอง อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้หนี้มาเป็นการสร้างแรงผลักดันให้กับตัวเองก็ได้ นะเอาเป็นว่าคลิปนี้ฟังกันแล้วไปประมวลผลกันเอาเองนะผมจะไม่ตัดสินอะไรทั้งสิ้น นะครับแต่ว่าต้องบอกว่า อยากเรียนรู้ด้านการเงินนะครับติดตามช่องนี้นะมีประโยชน์แน่นอนนี่อวยตัวเอง แต่มันเป็นเรื่องจริงนะมีประโยชน์แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สนใจยังไงก็ อยากพูดคุยกับผมนะ Line ID @Antonio นะครับมาพูดคุยกันได้นะแล้วก็บางคนไม่คุยอ่ะอยากฟัง YouTube อย่างเดียวอยากดู YouTube อย่างเดียวก็กดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ